สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ blackberry ที่สวนก็เริ่มสุกไปเยอะแล้วนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ย blackberry อร่อยมากครับเพื่อนๆมันเป็น blackberry ที่ขาดน้ำเนาะความอร่อยความหวานมันก็เลยเยอะหน่อย ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามา ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วหลังสงกรานต์ไปแล้วนี่อาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็พอได้เก็บผมก็ได้เก็บวันละ 4-5 โลอยู่ช่วงนี้นะครับ มีข่าวดีจะมาแจ้งครับเพื่อนๆ ตอนนี้ตาเล็กได้ทำกิ่งตอนไอ้ blackberry พันธุ์ไร้หนามแล้วนะครับ พวกนี้ดูแลง่ายครับเนี่ย ดูแลง่าย แล้วก็เขาให้ผลผลิตทั้งปีครับเพื่อนๆโรคและแมลงรบกวนน้อยมากครับ แทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ช่วงนี้ดีหน่อยที่ฝนตกลงมาให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีลูกให้เก็บทุกวัน นะครับ ก็จะหมดรุ่นแล้วแหละ เดี๋ยวผมก็จะได้ตัดแต่งกิ่งทำสาว แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ได้เริ่มตอนกิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวได้เอาไปปลูกกันนะฮะ 3-4 เดือนก็ติดลูกแล้วแหละ นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็เริ่มติดมาใหม่ ชุดที่เราเก็บทุกวันก็อย่างเงี้ยครับเราจะเก็บมันจะเก็บได้ตั้งแต่พวกล่างๆ อันนี้ก็ยังเก็บไม่ได้ยังแดงอยู่นะครับ ต้องให้เขาดำหมดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราเก็บได้เลยครับเนี่ยเก็บมาแล้วลูกเบ้อเร่อครับ ก็เลยเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวสวนกันก่อนช่วงนี้นะก่อนที่เขาจะหมด ถ้าหมดแล้วก็ต้องรออีกนานพอสมควรครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ แล้วส่วนกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนตะเล็กตอนกิ่งไว้เยอะนะครับ ที่เห็นนี่นะฮะ เดี๋ยวรอเขาออกรากนะครับ แล้วก็จะได้แจ้งเพื่อนๆที่สนใจไปปลูก ถ้าปลูกจากกิ่งตอนนี่ไม่เกิน 3 เดือนครับได้กินลูกเลยนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ดูความดกของเขาก่อนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เยอรมันไร้หนามนะครับน่าปลูกมาก PLB 01 แล้วลูกใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆ ดูในมือผมเนี่ย โอเค ขอบคุณครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ